อ่ะสวัสดีครับนะนะ อยู่กับช่องน้าโจโซเซนะ วันนี้ผมมากับ รอก ราคาประหยัด นี่ฮะ KINGWORD นะครับ KINGWORD ตัวนี้ราคาไม่ถึงห้าร้อย นะ มีคลิกเสียงปลาลาก ที่สำคัญแปลงเป็นรอก ดี ซี ได้ด้วย วันนี้ เอา มา test ระบบแม่เหล็กนะครับนี่แปด แปดเม็ดนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากับเหยื่องานปลาช่อน จะสามารถคุมฟู่ได้ดีแค่ไหนนะ แต่ผมเอาไปลองตีกับ chipset ของ ดี ซี เอ็กซ์ มาแล้วนะ คุมฟู่ดีมาก แล้วถ้าเป็นระบบแม่เหล็กเนี่ย จะคุมฟู่ได้ดีแค่ไหน มาดูกันครับ อ่ะเล่าสเปคให้ฟังก่อน เจ็ดจุดสองต่อหนึ่งรอบนะ เจ็ดบวกหนึ่ง ball bearing กำลังเบรกเขาบอกว่าแปดโลนะ มา มาจูนกันก่อน อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ เหยื่อตก อ่ะประมาณนี้ หน่วงมันมีอยู่สิบเบอร์นะ ผมปรับไปที่ เบอร์เจ็ดก่อนแล้วกัน อ่ะลองดู ตีเบาๆ โอเค ได้ได้ได้ เหยื่อน้ำหนักแปดกรัมนะครับ หมูสไลด์ งานช่อน มา ไปที่เบอร์หกดูดิ เมื่อกี้เจ็ดใช่ไหม คุมฟู่ดีนะ โอ้โห ไปที่สีม่วงเลยนะ ลองนับระยะดูฮะ สีเขียวเป็นสีที่หนึ่ง สีที่สองเป็นสีเหลือง สีที่สามเป็นสีน้ำเงิน อ่ะ สามสิบเมตรนะครับ ตัวเนี้ย น้ำหนักเบาด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากรัม อ่ะ โคตรสุด โคตรโหด มา เดี๋ยวลองปรับไปที่เบอร์ห้าดูนะ ผมจะไม่เค้นไปเยอะนะครับ กับเหยื่อแปดกรัมเนี่ย คันเวทแปดสิบเจ็ดนะ ของ วี บี เอส Revenger คัน Revenger ของ วี บี เอส นะ ก็สามสิบเมตรได้สบายๆ ประมาณสามสิบเมตรนี่แหละ อ่ะ เหมาะกับงานปลาช่อนข้างทางนะ อ่ะ สบายสบายชิวๆ กับราคาไม่ถึงห้าร้อยนะ ถือว่าเป็นรอกราคาคุ้มค่า ใครจะเอาไปรอกตัวนี้ไปเป็นอะไรของรอก ดี ซี ก็ได้นะ เหมาะมาก อ่ะ นี่ ทอยก็ได้นะ เออ ใช้ดีใช้ดี อ่ะ กิ๊กเสียงปลาลาก นี่อี ถือว่า มือใหม่ใช้รอกตัวนี้ได้เลยนะ ผมว่า ดีเลยแหละ ดีเลยแหละ อ่ะสำหรับ พิกัดนะครับ เดี๋ยวผมปักไว้ให้ ทั้งรอกทั้งคันนะครับ ทั้งสายทั้งเหยื่ออ่ะ เหมาะมากเซตนี้เอาไปตีเหยื่อปลอมตกช่อนข้างทางอ่ะขอบคุณที่รับชมครับ